ที่อ้างว่าพายุจะหมุน4 รอบนั้นเป็นเรื่อง เหลวไหล ทีนี้นักการเมืองนะครับไม่ย่อมไม่คิดเกินตัว ท้ายที่สุดมันก็คิดนะครับว่าอะไร นะครับที่มันจะส่งผล ไม่ใช่ส่งผลกระตุ้นทางเศรษฐกิจอะไรเงินนี้ไม่มีวันจะกระตุ้นทางเศรษฐกิจใดๆไอ้วิธีคิดมันก็ผิดโดยสิ้นเชิง แต่จะกระตุ้นเศรษฐกิจใครบางคนในนั้น สามารถที่จะรื้อค้นได้ ยิ่งออกอาการอย่างนี้เนี่ยนะครับในการที่มาของการใช้งบประมาณอันนี้แบบเร่งรีบผิดสังเกตนะครับชนิดที่ว่า เหมือนว่าเวลาเหลือไม่กี่วัน นะครับต้องการจะใช้ก้อนนี้ให้หมดเสียกันให้ได้ผมเตือนกันไว้ก่อนนะครับว่า นะครับได้ใช้นั่นแหละ แต่ว่าชีวิตหลังจากนั้นจะเป็นอย่างไรนั้น ก็ขอให้โชคดี
เหมือนกับกรณีของคุณพิเชษฐ์ไหมคะที่ศาลจะนัดไต่สวนวันที่ 24 กรกฎาคมนี้เนี่ยบางคนก็มองว่าถ้าเป็นไปในทิศทางใดเนี่ย มันย่อมเห็นผลต่อกรณีมาตรา110 144
มันมีเหลืออีก2สำนวน
อืม
สำนวนของสสพรรคเพื่อไทย นะครับ และก็สำนวนที่ทั้งรัฐบาลสสสว และก็มีกรรมาธิการในนั้น คือกรณีของพิเชษก็มองได้หลายแบบ นะครับแบบก็คือกวาดทั้งหาด ไอ้นี่ก็มีแนวความคิดกันอีกแบบ
อืม
สองกวาดเป็นเพียงบางส่วนของหาด
อืม
นะครับความโชคดีก็อาจจะอยู่กับพิเชษ
อืม
แต่ว่าถ้ากวาดทั้งหาดเนี่ย นะครับพิเชษก็ปฐมบทของความโชคร้ายสังเวย ในคดีนี้ นะครับแต่ว่าผมก็ยังมองว่า ความล่าช้าในปปช.นั้น ก็ยังเป็นเรื่องที่ต้องคิดอ่าน นะครับในสำนวนสองสำนวนใหญ่ นะครับทีนี้เนี่ย ความล่าช้าอันนั้น เราไม่แน่ใจว่ากลเกมต่างๆ ถัดจากนี้มันจะถูกดึงด้วยเรื่องอะไร ความสามัคคีประชาชนความจริงก็เป็นหัวข้อที่เราเคยใช้ในการชุมนุม หรือปกป้องอธิปไตย นะครับไทยก็ตาม ผมว่าสิ่งที่สำคัญที่สุด คือการสำแดงพลังของประชาชน ว่าถ้าประชาชนนี้เนี่ยนะครับ คำหนึ่งนะครับของคำว่ารวมพลังแผ่นดิน มีหัวใจปกป้องอธิปไตย และจัดการสิ่งที่มันเลวร้าย ที่เกิดขึ้นในแผ่นดิน กันอีกรอบหนึ่งนะครับไม่ใช่รอบสุดท้ายแล้ว แต่ว่าเป็นรอบที่ จะเป็นการนี้นะครับปลุกขวัญกำลังใจ เป็นการจะระงับยับยั้ง ในจิตใจ นะครับด้านสิ่งชั่วร้าย และให้ในส่วนที่เป็นส่วนดีนั้นเขาได้กล้าในที่จะกระทำ ในการกระทำหน้าที่ คือในแต่ละนะครับแต่ละ กระบวนการเนี่ยนะครับ ก็จะเต็มไปด้วยความกดดัน นะครับกับห่วงเวลาที่มันใกล้เข้ามา ความจริงในทางการเมืองอย่างที่ผมบอกว่ามันเป็นตลาดแคบอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ก็พอที่จะคาดคะเนกันได้ว่า ข้างหน้ามันคืออะไร
ทีนี้พูดถึงข้างหน้ามันคืออะไรเนี่ย คุณทักษิณได้มีการพูดถึงพรรคภูมิใจไทยเหมือนกันนะคะ จะเห็นว่าดูมีความแค้นหนักอยู่เหมือนกันในแต่ละเวทีก็จะพูดถึงพรรคภูมิใจไทยตลอดรอบนี้ก็พูดถึงที่พรรคภูมิใจไทยถอนตัว บอกว่าในจังหวะที่คิดว่าได้เปรียบทางการเมืองแต่ไม่เป็นสุภาพบุรุษ แล้วก็บอกว่าพรรคร่วมยังแข็งแกร่ง และทุกคนยังยืนยันว่าจะอยู่ด้วยกัน พูดกับพรรคเพื่อไทยว่าทีมนี้แหละ ที่หลังการเลือกตั้งจะยังโวกันอยู่ เมื่อไม่ทิ้งกันแล้วก็ไม่ทิ้งกันตลอดไป นี่กะร่วมหัวจมท้ายไปถึงการเลือกตั้งครั้งถัดไปเลยไหมคะ
ก็คุณทักษิณมีสิทธิ์พูด ปัญหาว่าครั้งหน้าคุณทักษิณอยู่ตรงไหน แล้วพรรคเพื่อไทยนั้นเนี่ย จะได้รับความไว้วางใจเนี่ยที่คุณทักษิณคิด200เนี่ย ในการเลือกตั้งปี66เนี่ย คิดแลนสไลด์จะตั้งรัฐบาลพรรคเดียว ได้ขั้นต่ำ310เสียง แล้วก็ท้ายที่สุดก็เหลือเพียงแค่141ทีนี้เนี่ยนะครับ สถานการณ์ข้างหน้า กับการระบัดสัตว์ข้ามขั้ว จนกระทั่งยันคลิปยันแต่ละเรื่องราวณขณะนี้นั่น แค่เดินให้ไปถึง100เนี่ยยังยาก เดินให้ไปถึงครึ่งของครั้งที่แล้วเนี่ย ก็ไม่ใช่เรื่องที่ง่าย และการเมืองที่ไปนั่งฟังเนี่ยนะครับไม่รู้ว่าสภาพข้างหน้าเนี่ย นะครับใครจะอยู่กันในสภาพไหนนะ กับกระแสการเมืองแบบนี้นั้น บางพรรคอาจจะรอดบางพรรคก็อาจจะไม่รอด นะครับมีดัชนีการพลิกผัน ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ข้างหน้า แต่การปลุกปลอบเนี่ย คือปัญหาหลักก็คือว่าการเป็นรัฐบาลผสมนะครับวันหนึ่งก็หลังจากแบ่ง นะครับกระทรวงทบวงกรมแห่งหนแล้วเนี่ย วันหนึ่งก็ไปอยากได้ในสิ่งที่ยกให้กับพรรคร่วมไปแล้ว นะครับแล้วจนกระทั่งพอจะไปเอาในสิ่ง ที่ตกลงแบ่งกันแล้วไงคือพรรคเนี่ยนะครับพรรคหลักมันได้ทุกอย่างไม่ได้แล้ว แต่ก็ไปอยากได้เนี่ยนะครับสิ่งของเขาอะที่ตกลงกันมาตั้งแต่ต้น แล้วทีนี้เนี่ยนะครับเขาก็ ท้ายที่สุดพอมันมีเหตุการณ์เรื่องคลิป นะครับเดิมเนี่ยเขาก็ต้องการจะถอยอยู่แล้ว นะครับพอมีคลิปเขาก็ถอยนะครับมันไม่ใช่เรื่องความเป็นสุภาพบุรุษไม่สุภาพบุรุษผมไม่ใช่ไปแก้ตัวอะไรกับใครเขาถ้าเป็นสุภาพบุรุษจะต้องไม่แตะต้องกัน นะครับจะต้องให้เกียรติซึ่งกันและกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ แม้ว่าไม่เกิดเรื่องคลิปเขาก็ไปอยู่แล้ว นะครับถ้าเราดูกระดานทางการเมือง ที่แลเห็นเนี่ยนะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนั้นนะครับมันไม่ใช่เรื่องว่าใครตัดสินใจจะทิ้งใคร เขาก็พรรคการเมือง ถ้าเขาอยู่เนี่ยอย่างไร้เกียรติเนี่ย มีเรื่องคลิปก็แล้วกระทรวงก็ถูกยึดนะครับไปแลกอย่างไม่สมน้ำสมเนื้อ นะครับพูดง่ายๆว่า เอาทองคำไปแลกตะกั่ว ซึ่งแน่นอนที่สุดนั้นเนี่ยนะครับไอ้พรรคการเมืองนั้นเนี่ยเขาจะมีหน้าไปหาเสียงกับใคร นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ต้องเลือกอนาคต อย่างน้อยก็มีคำที่ไปอธิบาย กับประชาชนผู้มีสิทธิเลือกตั้ง นะครับด้วยถ้อยคำที่แข็งแรง แต่ว่านี้ครับ เกิดประเด็นคลิปก็แล้วเขายึดกระทรวงแลกกระทรวงหน่อมแนมแล้วก็นั่งอยู่ นะครับคุณจะไปหาเสียงอะไร เพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามนั้น การตัดสินใจทางการเมือง นะครับแต่ละพรรคการเมืองเขาก็ต้องมองอนาคต อนาคตแต่ละพรรคมันก็อาจจะแตกต่างกัน ในการมองกันไปข้างหน้า และก็ที่สำคัญคือสนามที่ศรีสะเกษ
อืม
นะครับโรมรันพันตูกันนั้น ว่าแชมป์เก่าอย่างพรรคเพื่อไทยนั้น จะสามารถรักษาที่นั่ง ได้หรือไม่นะครับคือทุกเรื่องมันคือความกดดัน และก็เรื่องราวของคุณทักษิณ นะครับส่วนหลายคนก็บอกแล้วเรื่องราวของทางภูมิใจไทย นะครับก็อยู่ในขั้นตอนในเรียงเรื่องสวเนี่ยนะครับก็เรียงกันตามลำดับอยู่แล้ว
เออ ก็หมอเกตดูเหมือนถูกมองว่าเป็นปฐมบท
เขาตัวกอไก่ นะครับคือหมายความว่า คือหลักการอย่างที่ผมบอกตั้งแต่รัฐธรรมนูญกฎหมายประกอบ ที่มาทุกอย่างนั้นมันเป็นปัญหา และก็ไม่คิดที่จะแก้ ทีนี้เนี่ยพอมันมีเรื่องกันมาเนี่ยนะครับตั้งแต่การเลือกตั้งทุกระดับ นะครับประเภทรับรองกันไปก่อนเนี่ย ท้ายที่สุดเนี่ยนะครับมันก็สร้างปัญหา ไม่ว่าตั้งแต่ระดับส่วนท้องถิ่น ถึงระดับชาติกันก็ตาม คือณวันนี้เนี่ยครับก็จัดเต็มกันแต่ละฝ่าย นะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องที่ดีกับประเทศและประชาชน ในวันที่คณะสงฆ์เนี่ยนะครับส่วนที่ไม่ดี ก็ถูกกำจัดไป ในทางการเมืองก็เช่นเดียวกัน ส่วนที่ไม่ดีก็ต้องได้กำจัดไป คือผมว่ามันเป็นโอกาสที่ดี ในการทำความสะอาดให้เกิดขึ้นในบ้านเมือง คือถ้าบ้านเรานั้นเนี่ยนะครับถ้า ไม่ใจแข็ง เราไม่สามารถแก้ไขปัญหาชาติบ้านเมืองณขนาดนี้ใดๆได้เลยนะ และที่สำคัญที่สุดนั้น ความเข้าใจระหว่างกัน จะเป็นเรื่องที่สำคัญมากของคนภายในชาติ คือผมไม่ต้องการให้พี่น้องประชาชนนั้น เรามองเพียงแค่ผลประโยชน์เฉพาะหน้า ก่อนเข้าคูหาทุกครั้ง ก็ชี้ให้เห็นได้ชัดว่าประเทศเนี่ย มันไปไหนไม่ได้ เราจากยืนอยู่แถวหน้าจนกระทั่ง ยืนหลังเพื่อนแล้ว การศึกษาเราด้อยกว่าประเทศลาวมันน่าอายไหม
GDP ก็น้อยกว่าประเทศเพื่อนบ้านเขา
ก็น่าอับอายหมด นะครับและที่สำคัญที่สุดนั้น ผมเวลามองเชงเง้อไป ตอนที่คนไทยเนี่ยครับตื่นรถไฟความเร็วสูงลาวจีน เรานี่มีรถไฟก่อนลาวประมาณทัก100 กว่าปีนะ ลาวมาทีหลังความเร็วสูงแล้ว ของเราก็ยังรักษาความเป็นคนเสมอต้นเสมอปลาย
3.5 กิโลเมตรค่ะ
ก็ไปอย่างช้าๆแล้วมีความมั่นคง <laughs> คือว่าเนี่ยนะครับเรายังมีปัญหาหลายเรื่องอย่างที่ผมบอกว่า แต่ตรงไหนก็เจอตรงนั้นแม้กระทั่งในขณะที่บ้านเมืองเนี่ย เจอทั้งภาษีถ้ำ เจอทั้งปัญหาเรื่องดินแดน ปัญหาเรื่องความเชื่อมั่น แต่งบประมาณเนี่ยนะครับก็ไปใช้อิรุยชุยแฉ 157,000 ล้านเนี่ยนะครับคุณเหมือนให้ไปตีเช็คเปล่ากันไปเลย รายเดียวก็เอาได้หมายถึงว่ามันจะรีบอะไรขนาดนั้น และมันกระตุ้นเศรษฐกิจอะไร แต่ว่าผมเรียนย้ำว่า อย่างไรก็ตามนั้น การได้รัฐบาลพันแบบนี้เรา ก็หวังในสิ่งที่มันดีมากกว่านี้ก็ไม่ได้ เหมือนซอฟต์พาวเวอร์ก่อนหน้านี้ 5,000 ล้านเนี่ย นะครับยังไม่เหลือสภาพ 5,000 ล้านเนี่ยมันหายไปตรงไหนอย่างไร ไปใช้จ่ายเรื่องอะไร นะครับที่คนไทยมีความรู้สึก ถึงความคุ้มค่า 157,000 ล้านก็เช็คเช่นเดียวกัน ก็ไม่มีอะไรให้สัมผัส นะครับเพราะฉะนั้นเราอยู่ภายใต้รัฐบาลที่หาอนาคต นะครับของชาติไม่ได้ อนาคตของตัวเองผมก็รู้ว่ากำลังจะหมดอนาคต เพียงแต่ว่านี่นะครับ เรามันมีเรื่องนอกจากเรื่องงบประมาณแล้วเรายังมีปัญหาเรื่องดินแดน คือมันต้องได้รัฐบาล ที่มันปราศจากการถูกบังคับขู่เข็น นะครับจากประเทศเพื่อนบ้าน คือในนะครับคงจะมีหลากหลายเรื่องราว นะครับที่ทางนู้นก็ค่อยๆแพลมค่อยๆแพลมกันออกมา แต่ว่า ทั้งหมดมันสุ่มเสี่ยงเรื่องดินแดน มันสุ่มเสี่ยงเรื่องอธิปไตยของชาตินะครับและก็มีอีกหลากหลายประเด็นคือถ้ามันสลัดไม่พ้นในเบื้องต้นนั้น นะครับ ว่าอะไรคือจุดอ่อน นะครับในเรื่องอธิปไตยของชาติครั้งนี้ นะมันต้องถูกกำจัดไปเสียก่อน จะเลือกหนทางกำจัดตัวเอง หรือว่านี่นะครับให้กระบวนการตามกฎหมายกำจัด หรือว่านี่นะครับ ข้อหนึ่งข้อสองก็แล้วมีปัญหาก็เป็นหน้าที่ของประชาชน นะครับเพราะว่าผมไม่ต้องการให้บ้านเมืองนั้น มันเดินไปถึงจุดของการแก้ไขปัญหาแบบรัฐประหาร นะครับก็ตามวิถีทางเนี่ยเพียงแต่ว่า ประชาชนต้องมีความกล้า นะครับที่กล้าลุกขึ้นมาที่จะคิดเปลี่ยนแปลงความชั่วร้ายต่างๆเนี่ยนะครับจะต้องไม่มีความรู้สึกว่า เราเกิดมาได้แค่นี้ก็พอแล้ว นะครับความเป็นจริงนั้น เราไม่ได้นะครับเราไม่ได้คิดถึงชะตาของคนรุ่นเราแล้ว นะครับแต่ว่าคนรุ่นต่อไป นะครับเขาควรที่จะมีอนาคต อย่างไรนะครับก็อยู่ที่คนในรุ่นนี้ซึ่งในแต่ละเรื่องราวถัดจากนี้ไปนั้น ผมว่านี่นะครับเดือนหน้านี้เราจะเห็นอะไรชัดเจน วันนี้ก็วันที่22แล้ว
แล้วดูการเมืองนี่น่าจะแบบ ไม่รู้จะซื้อขายตัวอะไรกันอุตลุดด้วยหรือเปล่านะคะ เพราะว่าเห็นคุณทักษิณบอกว่า ให้ความอบอุ่นกับสสหน่อย ถ้าดูแลไม่ดีเนี่ยก็จะถูกตีท้ายครัว เพราะวันนี้มีพวกชอบตีท้ายครัวอยู่
ก็เห็นอยู่แล้วใครตีท้ายครัวใคร <laughs> คือช่างพูดเนาะ
<laughs> เนี่ยขอรัฐมนตรีแบ่งเวลาให้ความอบอุ่นกับสส อะไรแบบนี้
คืออย่างไรก็ตามนั้นเนี่ยนะครับ มันก็มีปัญหามากมาย แม้กระทั่งเรื่องตำแหน่งประธานรองประธานสภาก็ตาม
ค่ะ
พรรคร่วมก็อยากจะได้
อืม
อย่างน้อยสองพรรค รวมไทยสร้างชาติกับกล้าธรรม
ค่ะ
ส่วนพรรคเพื่อไทยนั้นก็รู้อาการของผู้แทนอีสาน
อา
เพราะว่าผู้แทนอีสานนั้นเนี่ย ซึ่งเขาก็ปกติก็จะได้เปรียบเรื่องกระแสกันมาโดยตลอด แต่จนกระทั่งทุกวันนี้เขาก็รู้ว่าด้วยความยากลำบาก ฉลาดขามช่วงเนี่ย นะครับเป็นผู้แทนมา9 สมัย
ค่ะ
ไม่เคยได้เป็นรัฐมนตรี
อืม
นะครับบางคนสมัยเดียวก็ได้เป็นละ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็เข้าใจว่าคงจะไปปูมบำเหน็จให้เห็นเป็นในเชิง สัญลักษณ์ ว่าได้เป็นรองประธานสภาแล้ว ซึ่งความจริงก็มันก็ไม่ให้เลือกระหว่างรองประธานกับรัฐมนตรีนั่น ไม่มีใครเลือกรองประธานสภาหรอก แต่ว่าทีนี้เนี่ยนะครับก็มันสะท้อนให้เห็นว่า ปัญหาภายในของผู้แทนมันมีมาก เพราะการเลือกตั้งที่ปราศจากกระแสนั้น เขาก็ต้องรู้ว่ามันยาก จากเคยที่ได้เปรียบ นะครับในเรื่องกระแสคนอื่นตลอดระยะเวลา
อืม
พอบวกกับการบริหารการจัดการก็ ถือว่าได้เปรียบเขา แต่ว่านี่ครับถ้ากระแสมันเสมอนี่ก็เหนื่อยละ ถ้ากระแสมันต่ำกว่าเนี่ยแทบจะไม่ต้องพูดถึงว่า จะมีสภาพอย่างไร มันก็จบไปตามกาลเวลาไป
อืม การที่คุณทักษิณบอกว่าเวลามีปัญหารัฐบาลต้องถอยก่อน แต่เมื่อกลับจะแข็งแรงกว่าเดิม เมื่อแก้ปัญหาแล้วมั่นใจว่ารัฐบาลนี้จะแข็งแรงกว่ารัฐบาลที่ผ่านมา แล้วก็ยกตัวอย่างคุณภูมิธรรมนะคะ บอกว่าไม่ค่อยดุเท่าไหร่ แต่เข้าไปนั่งรัฐมนตรีมหาดไทยได้2วันก็สั่งย้ายอธิบดี2คน วันนี้ต้องการคนแม่นยำและเฉียบพลัน ไม่มีการรำวง เพราะมีคนรำวงให้เราดูเยอะ
ก็ ข้าราชการคงเดือดร้อนอีกหลายกระทรวง เพราะว่าความเป็นจริงนั้นเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องดุหรือไม่ดุ ความเป็นจริงคุณภูมิธรรมบอกว่าให้เวลา3 เดือน แต่ก็ปรากฏว่าให้เวลา3 วัน และก็ไม่มีข้อกล่าวหาเขานะ ว่าเขากระทำความผิดอะไร อย่างไรก็ตามนั้นเนี่ยนะครับ บรรดาข้าราชการ เขาย่อมที่จะรู้อนาคตเขาเป็นอย่างดี ว่าอะไรที่มันชั่วคราว อะไรที่มันถาวร นะครับเพราะฉะนั้น การดุ นะครับในความหมายนั้น ก็เนี่ยนะครับอย่างที่ผมบอกว่า ในขณะที่นายกถูกสั่งยุติปฏิบัติหน้าที่ เสมียนประเทศเนี่ยนะครับจากสทรนั้น ก็มีชะตากรรมลุ่มลุ่มดอนดอนลูกผีลูกคนนั้น การสั่งการอำนาจในรัฐ ไม่ใช่เรื่องง่าย
ค่ะ
นะครับเพราะสมัยคุณยิ่งลักษณ์ขนาด265เนี่ย สั่งข้าราชการในช่วงโค้งสุดท้ายเนี่ยไม่ได้แม้แต่เพียงคนเดียวแล้ว สมัยคุณทักษิณเนี่ยจัดตั้งรัฐบาลพรรคเดียว แต่ว่าภายในครม.พรรคเดียวนั้นโดดหนีคุณทักษิณเกือบหมด หนึ่งในนั้นก็คือคุณวิษณุเครืองาม ซึ่งจะเป็นพยานให้กับคุณทักษิณปากสุดท้ายด้วย
งานนี้นี่เหมือนเป็นงานที่แบบปลุกปลอบขวัญส่งกำลังใจให้เหล่าบรรดาพรรคร่วมนะคะ
ก็อยู่ในเหมือนมีสภาพต้องไปแนวหน้ายังไงไม่รู้อย่างนั้น
เพราะ <laughs> เนี่ยผมอยู่ที่นี่อยากปรึกษาแวะมาหาอยากมากินข้าวด้วยก็แวะมาได้เลยนะไม่ต้องตกใจกับคะแนนเสียงที่หายไปมันหายไปก็กลับมาได้หวังว่าทุกท่านคงจะมีกำลังใจและสุดท้ายทิ้งท้ายนะคะว่ามีผมอยู่ทั้งคนและได้นายกอิงแถมพ่อนายกอิงไปช่วยเป็นที่ปรึกษาให้ด้วยอุ่นใจไหมคะคุณจตุพรคะ
ก็ สบายใจได้พูดแล้วสบายใจ ปัญหาว่าจะอุ่นใจอีกกี่วัน ผมเนี่ยนะครับ อยากจะเห็นความสง่างามของเขาเนี่ย นะครับว่าไม่หนี แล้วก็เรื่องราวต่างๆนะครับที่เขาเองบางทีก็ต้องพูดเหมือนกัน นะครับ อย่างกรณีเรื่องจักรภพเนี่ย ซึ่ง ผมก็บอกสื่อมวลชนกันไปว่าถ้าจะต้องตั้งคำถามนี้ ต้องไปถามที่จักรภพ และรวมกระทั่งเนี่ยนะครับตัวคุณทักษิณเอง ก็ควรจะตอบคำถามเช่นเดียวกัน เพราะเนี่ยนะครับอย่างไรก็ตาม การต่อสู้ของภาคประชาชนนั้น มันไม่ควรมีใคร ที่เล่นไม่ซื่อระหว่างกัน นะครับทุกอย่างมันคือความตรงไปตรงมาผมชัดเจนอะไรใช่ไม่ใช่ นะครับทุกเรื่องก็สู้มาเต็ม ไม่มีคดีไหนที่ไม่โดนมาอย่างครบถ้วน แต่สิ่งหนึ่งนั้น นะครับในการต่อสู้ มันต้องซื่อตรงกับประชาชน มันไม่ใช่เนี่ยนะครับ คิดอ่านไม่ซื่อตรงกับประชาชนและนำพาสู่ความ สูญเสียมากมายข้อเท็จจริงหลายเรื่องเป็นที่ยุติไปแล้วนะครับเพียงแต่ว่าหลายเรื่อง ที่มันเป็นเนี่ยนะครับจากคนที่ นะครับที่ออกนอกประเทศด้วยเรื่องราวต่างๆนั้น วันหนึ่งที่เขาเนี่ยนะครับมาออกมาบันทึกกันในเรื่องนี้เนี่ย จากใครก็ไม่รู้ตรงไหนชื่ออะไรอย่างไรนั้น แต่ว่าเมื่อเขาอ้างชื่อเนี่ยนะครับเรื่องจักรภพ นะครับเป็นคนที่พาไปเจอคนเหล่านั้นเนี่ย จักรภพก็ต้องมีหน้าที่ในการอธิบาย และความเป็นจริงนั้นเนี่ยนะครับในแต่ละเรื่อง นะครับคุณทักษิณเอง ก็ต้องอธิบาย อย่างน้อยที่สุดมันจะได้แฟร์ กับประชาชนคือทุกเรื่องราวนะครับ เรื่องการสู้อำนาจรัฐในขณะนั้นมีข้อเท็จจริง นะครับการไต่สวนสำนวนชันสูตรพลิกศพ ของศาลเป็นเรื่องที่เปลี่ยนแปลงไปไม่ได้นะครับแต่ว่าเรื่องอื่นๆที่มันเพิ่ม มันงอกขึ้นมานั้นนะครับ มันก็ควรที่จะ ทำความจริงให้ปรากฏ คดีหลักปี53เนี่ยนะครับเป็นที่ยุติไปแล้ว นะครับศาลชั้นต้นยกศาลอุทธรณ์ก็ยกไม่มีฎีกานี่ครับเพื่อให้เห็นว่ากระบวนการนี้นะครับมันจบ เพียงแต่ว่านี่นะครับ เรื่องอื่นๆนั้น นะครับถ้ามีการพบข้อเท็จจริงขึ้นมานะครับคนที่มีชื่อและมีส่วนเกี่ยวข้อง ไม่ใช่โยนบอมแล้วเนี่ย นะครับแล้วก็จะจบกันไปแม้กระทั่งคุณอาคมซิดนีย์ นะครับคุณสมศักดิ์เจียม คุณก็ต้องพูดให้หมด นะครับจักรภพก็อย่าเฉย นะครับคุณทักษิณเองนะครับก็เรื่องนี้คุณข้ามไปไม่ได้หรอก
อืม
คุณอาจจะไม่เคยไปงานศพคนเสื้อแดงนะ แต่ว่า ในเรื่องนี้นะครับอย่างไรก็ตาม เมื่อกระแสมันถูกหยิบยกขึ้นมานั้นเนี่ย คนที่เกี่ยวข้องมันต้องอธิบายผม วันนี้ก็ผู้สื่อข่าวก็ถามผมก็บอกชัดเจนว่า ในการชุมนุมเนี่ยออกบนท้องถนนเนี่ย ถ้าใครคิดเนี่ยนะครับเรื่องการต่อสู้ทางการทหารเนี่ยโง่บัดซบที่สุด
อืม
นะครับเพราะเนี่ยนะครับอย่างไรก็สู้ไม่ได้และก็จะหมดความชอบธรรม นะครับการล้อมปราบก็จะเกิดขึ้นได้อย่างง่ายดาย พอตัดสินใจลงท้องถนน ต้องสันติวิธี นะครับทีนี้เนี่ยนะครับ เมื่อมันมีเหตุคนตายถึงนับร้อยคนบาดเจ็บ 2,000 สูญสิ้นอิสรภาพนับไม่ถ้วนนั้น เมื่อมันมีเรื่องอื่นๆที่มันปรากฏขึ้นมา ภายหลังนั้นเนี่ยนะครับก็ คนที่เกี่ยวข้อง ในเบื้องต้นก็ต้องพูดมาให้หมดซะก่อน นะครับไม่ใช่โยนปัญหา ภาระนี่นะครับกับเรื่องราวของคนที่เขาไม่รู้อิโหนอิเหน่อะไรกันไปด้วย มันไม่แฟร์ในการต่อสู้
วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะคะ
ครับเพราะว่าเดี๋ยวก็พี่น้องก็รอฟังนะครับหลังจาก วันพรุ่งนี้นะครับประชุมก็คงจะไม่มีการแถลงในวันพรุ่งนี้แต่ว่า หลังจากนั้นคงจะได้นัดการแถลงอย่างเป็นทางการ นะครับว่า คณะใหญ่จะตัดสินใจอย่างไรคงจะได้ ฟังความกันอย่างครบถ้วนและจึงจะตัดสินใจกัน
เดี๋ยวรอดูกันนะคะว่าจะมีการนัดหมายกันเมื่อไหร่อย่างไรยังไงเตรียมอุปกรณ์กันให้พร้อม
เพราะว่าชื่องานของ งานเลี้ยงพรรคร่วมรัฐบาล
<laughs> ค่ะ
เริ่มชื่อเหมือนกับแต่ในส่วนของภาคประชาชนแหละ